สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมานั่งการินกันต่อนะครับผมตอนที่ยี่สิบสี่ก็คือตอนนั้นอ่ะผมที่ผมอยู่ที่เพราะว่า พ่อเรียก ก็เดี๋ยวเราจะได้มันกันเลยนะครับผม อ่าสบายจัง ทำไมถึงกลายเป็นเด็กอมมือแบบนี้ไปได้ อยากจะร้องไห้ แต่ว่าเครียดนะเนี่ย ตอนปราบเจ้าเต่าก็ เกือบเอาตัวไม่รอด ช่วยพ่อในร้านก็เหนื่อย เป็นวัยรุ่นมันเหนื่อย การบ้านก็เยอะ การบ้านก็เยอะ กลัวสอบตกด้วย ต้องไปเฝ้าพี่ที่โรงพยาบาลอีก เกมก็ต้องเล่น ใช่มู มูซิกี้สิขอรับ เอ๊ะ เรียกชื่อมันสิขอรับ มูซิกี้ ปี๊ด ปองเลย ไม่เห็นอะไรบนหัวฉันน่ะ เห็ดเครียดของับ เห็ดเครียดขอรับ โล่ง หายโล่งหายเครียด หัวโล่ง หายเครียดแล้วล่ะ พลังของมูซิกี้ แล้วล่ะขอรับ นี่นี่จู่ๆก็แฮปปี้เต็มแม็ก รู้สึกว่าไม่มีอะไรมาทำให้ฉันเครียดได้แน่ๆเลย เอานั่นคุณหนูรัต เอานั่นคุณหนูการินนี่นา มาทำอะไรค่ำมืด จิก โดนหัวเต็มๆ เครียดทันที ซาซา เจ้าคุณหนูหน้าตาใหญ่เลยขอรับ ช่างเขาเถอะ ตาลูกกิจ ตั้งแต่เรื่องบนเกาะก็ยังไม่ได้คุยกับ ตา มืดมนเลยนี่ แต่วันนี้ยิ่งดูมืดมนกว่าทุกที ทุกที เพราะอะไรกันนะ ความมืดที่แผ่ออกมาอย่างกับงูยักษ์ ที่จะกลืนกินคนอื่น อ้าวไปแล้วขอรับ ดีแล้ว ฉันยังไม่อยากคุยกับหมอนี่วันนี้ แต่คุณหนูรัตตาก็ ก็ได้ ก็ได้เขาช่วยเอาไว้หลายเรื่องนะขอรับ ไม่อยากฟัง ถ้าไม่มีคุณหนูการินพลังแห่งเย่งเหยิงก็ไม่สมดุลด้วยขอรับ เครียดเลย ป้อง คุณหนูรัตตากับคุณหนูการิน สองคนนี้มีชะตาผูกพันกันแน่ๆ เพราะดวงชะตาของทั้งคู่จะนำพาพวกเขาไป ทิศทางไหนกันนะ ก็จบแล้วนะครับผมในตอนที่ ยี่สิบสี่นะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม